ครับผมทุกคนในกลุ่มของรถสปอร์ต สองร้อยห้าสิบ นะครับ วันนี้ผมพามาดูอีกหนึ่งทีเด็ดเลยในคลาสนี้นะครับ ผมอยู่กับพี่บี
ครับผมสวัสดีครับ
พี่บีสวัสดีครับ พี่บีแนะนำตัวกับเพื่อนๆหน่อยครับ
ผมบีครับผม สั้นๆครับ <laughs> ครับผม
ครับผมพี่บีนะครับพี่บีคันที่เอามาวันนี้นะครับเป็น
ครับ
รหัส
สาม เอ็ม เอ ครับ
ครับผม ที แซด อาร์ สองร้อยห้าสิบนะครับ
ครับครับ
จริงๆแล้วโมเดลนี้มันประมาณปีอะไรครับพี่บี
ปีแปดเก้าหนึ่งเก้าแปดเก้าครับผม
ครับผม ครับผม จริงๆแล้ว ที แซด อาร์ เนี่ยเขาก็มีหลายหลายเวอร์ชันเหมือนกัน
ใช่ครับ
ครับ แรกๆเลยจะเป็น
หนึ่ง เค ที
ครับ
ครับ แล้วก็มี สาม เอ็ม เอ แล้วก็
ฮะ
สาม เอ็กซ์ วี ครับ ไล่มาครับผม
ครับผม
แต่ว่าตัวนี้จะเป็นสูบเรียง ตัวแรกกับตัวนี้เป็นสูบเรียง
ครับ
อ่า ตัว สาม เอ็กซ์ วี ก็จะเป็นสูบ V ครับ
อ๋อครับ
อ่า ตามสไตล์ยุค เก้าสิบ ครับ
ครับผม จริงๆแล้วในบ้านเราผมว่า Yamaha TZR สองร้อยห้าสิบ ค่อนข้างหายาก
ก็จะหายากกว่าพวกตระกูล Honda หน่อยครับผม
ครับผมเหมือนบ้านเราเนี่ยจะนิยมทาง เอ็น เอส อาร์ มากกว่า
ใช่ครับใช่
นะครับ แล้วอย่างคันนี้ตอนพี่บีได้มาสภาพเป็นยังไงครับคันนี้
ก็เป็นซากครับ เป็นซากครับแล้วก็ปั้นมาก็หลายปีครับก็ทำมาเรื่อยๆ
ครับอืม ครับ ครับ
ค่อยๆใส่ของทีนิดทีหน่อยครับ
ได้มานานยังครับคันนี้
ประมาณ สาม ปีได้ครับสาม
ครับผม
ปี
นี่ที่พี่บีบอกเป็นซากเนี่ยขนาดไหน
ก็สตาร์ทไม่ได้ ขับไม่ขับไม่ได้ครับใช่ครับคือ
ครับ ครับ อ๋อ เป็นรถบ้านเรา
เป็นรถบ้านเราใช่
ครับผม แล้วที่พี่บอกสภาพเป็นซากแล้วทำไมถึงยังตัดสินใจเอามันมา
คือคันนี้เนี่ยมันคือเราชอบแบบว่ามันไม่เหมือนรุ่นอื่น
ครับ
มันมีท่อออกตูดอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มันมีเสน่ห์
ครับ
คือดูแล้วรูปทรงมันแบบ เอ้ย มันโดนใจ
ฮะ
ก็เลยคิดว่า เออ เราลองมาปั้นดูไหมอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ครับ ครับ แล้วจริงๆก่อนหน้าที่พี่บีจะซื้อ ที แซด อาร์ คันนี้มา พี่บีเล่นรถมอเตอร์ไซค์รุ่นไหนยังไงมาก่อน
ครับ ก็คือขับพวกบิ๊กไบค์ครับขับพวก
ครับ
แซด แปดร้อย พวก เอ็ม
ฮะ
ที ศูนย์เก้า อะไรประมาณนี้ครับผม
ครับ ก็เป็นรถสมัยปัจจุบัน
ใช่
ครับ แล้วตอนนี้คือ
คือ <laughs> คือว่าเราแบบอยากเปลี่ยนแนวฮะ
ครับ
เราเริ่มเบื่อรถใหม่พูดง่ายๆก็คือว่า
ฮะ
เออ เดี๋ยวเราหาอะไรทำดีกว่าให้มันมีแบบว่าเป็นเอกลักษณ์ของเราอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ ฮะ
ครับผม
แล้วตอนที่ตัดสินใจจะเอา ที แซด อาร์ ตอนนั้น มีความรู้อะไรเกี่ยวกับตัวรถมันหรือยัง
ไม่มีเลยฮะ คือเราซื้อรถมาก่อน
ครับ
ซื้อรถมาก่อนแล้วค่อยมาหาช่าง แล้วก็มาหาอะไรอะไรอย่างเงี้ยทีหลัง
ครับ
ครับผม ไม่มีความรู้เลย
คือเอามาด้วยชอบทรงมันเฉยๆ
ถูกต้องฮะคือวัดใจเลยเอามาแล้วเดี๋ยวค่อยมาทำ
ครับ ครับ ฮะ
อ่า ครับผม
ไม่มีความรู้ด้วยรถ สองร้อยห้าสิบ
ไม่มีฮะไม่มีเลย
ครับตอนนั้นมีพรรคพวกมีใครที่มีที่ปรึกษาแนะนำอะไรยัง
คือเราก็ถามในกลุ่มพวก
ครับ
เอ็น เอส อาร์ พวก อ่า กลุ่มที่เขาเล่นรถพวกนี้ในเฟซในอะไรพวกนี้ก็เจอกับช่างบิ๊กอะไรแบบนี้
ครับ ครับ
อาร์ ดี บี อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเขาก็แนะนำแล้วก็เราก็เอารถไปให้เขาช่วยดูให้ทำให้อะไรอย่างเงี้ยก็ทุกวันนี้ก็เนี่ยแหละครับ
ฮะ ครับ อืม ครับ แล้วกระบวนการฟื้นฟูมัน คุณตอนนั้นคุณบีเริ่มจากอะไรก่อนเลย
เริ่มจากเครื่องก่อนนะเครื่องก่อนก็คือว่าเปลี่ยนลูกเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยครับก็เปลี่ยนหมดอะครับข้างในครับ
ครับ ฮะ ครับ
แล้วก็ค่อยมาเก็บสภาพภายนอกทีหลัง
ครับผม คือตัวเครื่องยนต์ก็ทำให้มันใช้งานได้สมบูรณ์ว่างั้นครับ
ใช่ครับใช่
ก็ระบบอะไรต่างๆที่เสียเปลี่ยนใหม่หมด
ใช่ครับ
ครับ หลังจากเครื่องเรียบร้อยก็มาทำในเรื่องของทรงภายนอก
ครับผมก็ค่อยมาเก็บสภาพภายนอกครับ
ครับผม ครับผม ไล่เรียงมาตั้งแต่เฟรมอะไรกับโช้คอัพอะไรพวกนี้
ใช่ครับใช่
เรื่องระบบกันสะเทือนเนี่ยเป็นของเดิมไหมครับ
ของข้างหลังก็เป็น Öhlins ครับ
ครับ
อ่า แล้วก็ข้างหน้าก็เป็นของเดิมนะ แต่ว่าก็มีอัพปรับสปริงอะไรนิดหน่อยครับผมครับ
ครับ ฮะ ครับ แต่เห็นคันนี้เหมือนมีใส่อุปกรณ์ตกแต่งเข้าไปค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
ก็นิดนึงครับนิดนึงเน้นให้มันแบบว่าเออเราปรับให้มันใช้งานแบบขี่สนามขี่ถนนได้ประมาณนี้ครับ
ครับ ครับ นะฮะแล้วจริงๆรถคันนี้ทำเป็นทรงสนามเลยหรือว่าใช้บนถนนได้ด้วย
เอ่อคันนี้แบบใช้ถนนได้
ครับ
คืออะไหล่ครบทุกชิ้นไฟเลี้ยวไฟท้ายไฟอะไรครับแต่ว่าวันนี้เรามาบรรยากาศสนาม
ครับ อ่า สนาม อ่า
ก็เลยแบบว่าเออเปลือยนิดนึงให้ดูมีแบบมีอะไรนิดนึงแค่นั้นครับผม
ครับ ครับ ครับผม คือจริงๆรถด้วยทรงของเขาเนี่ยมันก็เป็นทรงสปอร์ตอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นปรับนิดเดียวมันก็เป็นดูเหมือนรถแข่งเลย
ครับผม ใช่ครับใช่เพราะว่าด้วยท่อออกตูดอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยดูสปอร์ตไปครับผม
นะฮะ ครับ ครับ ความยากง่ายของการทำ ที แซด อาร์ ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าคุณบียังไม่เคยทำสองร้อยห้าสิบใช่ไหม
อ่า
ในในความคิดของคุณบีคิดว่ามันยากไหมในการปั้นสองร้อยห้าสิบ
คือ สองร้อยห้าสิบยาก
ครับ
ตรงที่ว่าเราจะเจอช่างที่ว่าเขาแบบจะดูรถให้เราแบบดีไหมอะไรประมาณนี้ไล่รถให้จบไหมแล้วก็แต่เรื่องอะไหล่ก็สั่งเมืองนอกมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ฮะ ครับ อาครับ
อาจจะช่างมากกว่า
ครับ
เจอช่างที่เขารู้รถจริงๆอะไรประมาณนี้ครับผม
อืม ครับ คือจริงๆอะไหล่พวกนี้ตอนนี้โลกมันค่อนข้างเปิดกว้างเนาะ
ใช่ครับ
เราสามารถประมูลได้อะไรได้
ครับ
แล้วอะไหล่ต่างๆมันยังมีรองรับไหมครับในตลาดตอนนี้
อ่าเริ่มจะหายากครับ
ครับ
ยากแล้วก็อะไหล่ราคาเริ่มแพงนะแพงแพงมากเพราะว่าคนก็เมืองนอกอะไรฝรั่งฝรั่งเขาก็เริ่มเล่นกัน
อา ครับ
นานดูเราก็ดูอยู่ครับผม
ครับ อย่างที่คุณบีทำมาอะไหล่ตัวไหนครับที่ว่ามันยากสุดๆเลยสำหรับคุณบี
คือที่ผมหายากสุดเนี่ยก็มีสองชิ้นนี้
ครับ ครับ
ถังพักน้ำกับถังอัตลุก
อา ครับผม
คือมันดูแบบเป็นอะไรที่ไม่มีอะไรเลย
เออ ครับ
แต่ว่ามันหายากมากแล้วก็ราคาค่อนข้างสูงค่อนข้างสูงเลยต้องบอกอย่างนี้สำหรับพลาสติกธรรมดาอ่า
ครับ ฮะ อา ใช่คืออันนี้ มีพี่อีกท่านหนึ่งก็กำลังปั้นนิ่มๆกัน
ใช่
เขาบอกว่าไอ้ถังเนี่ยไอ้ถังโง่ๆเนี่ย
ครับผม
แต่ราคามันทำไมขนาดนั้น
ใช่ครับ คือมันไม่มีอะไรอะที่จริงอะมันแค่พลาสติกอะอ่าแต่ว่ามันหายากแค่นั้นเอง
ครับ อา แต่แต่เมื่อเราจะเก็บให้มันสมบูรณ์ก็ต้อง
ก็ต้องหาครับถ้าหาได้นะถ้าหาได้ก็เอาแต่ว่าทุกวันนี้ก็หาไม่ได้ว่าจะซื้อเก็บไว้ก็คงไม่มีแล้วหายาก
ดิ้นรน ครับ ฮะ ครับ ครับ อ๋อ กำลังจะถามคุณบีเลยว่าในการทำรถปีเก่าอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
อะไหล่ต่างๆเราต้องสต็อกไหมสำรอง
ต้องมีนะต้องมี
ครับอา
อย่างเช่นพวก อะไหล่สิ้นเปลืองอะครับพวก
ครับ
ขบงกระบูอะไรถ้าเรามีเสื้อสูบฝาสูบอะไรพวกนี้ลูกสูบ
ฮะ อะฮะ ครับ
อ่าถ้าเรายังขับอยู่ก็ควรจะมีนะเพราะว่ามันอาจจะรถเก่าสามสิบปีอะไรมันก็ไม่ได้แบบมือหนึ่งใช่ไหมฮะอ่ามันมีปัญหาอยู่แล้วครับครับผม
ฮะ ฮะ ครับ ครับ เออๆพูดถึงอะไหล่เอาเครื่องยนต์ก่อน
ครับ
มันเทียบเคียงกับรุ่นไหนได้ไหมครับ
เทียบไม่ได้เลยไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยอา ครับที แซด อาร์ มันก็คือ ที แซด อาร์ เลยครับ
ใช่ครับใช่ตัวนี้จะเป็นเสื้อไม่มีปลอกครับเป็นเสื้อเคลือบมันก็
ฮะ อาๆ
จะไปเทียบ ที แซด เอ็ม อะไรก็ไม่ได้เพราะว่าคือท่อไอเสียเนี่ยเขาจะอยู่ด้านหลัง
ครับ ครับ
อ่าคาบูเขาจะอยู่ด้านหน้าอย่างรถบ้านเราเนี่ยคาบูเขาจะอยู่หลัง
อา ครับ
อ่าก็มันก็เลยเทียบไม่ได้เลยพูดง่ายๆใช่ครับ
อา ครับ อาๆแล้วตั้งแต่ที่เริ่มปั้นจากเป็นเข่งจนเสร็จสมบูรณ์ใช้ระยะเวลานานเท่าไร
ประมาณ สองสาม ปีครับ สองสามปีตั้งแต่ได้รถมาเลยทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่นะ
ครับ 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 ทุกวันนี้ก็ยังต้องต้องต้องเติมอีก
ใช่ ครับผมก็บางทีก็เราก็ไปหาช่างบ้างเออพี่มันอาการอย่างงู้นอย่างนี้อย่างเงี้ยอ่าก็ให้พี่ก็ช่วยดูให้ครับผม
ครับ ครับ ครับผม แหมไม่รู้จะถามได้หรือเปล่าในเรื่องของงบประมาณ
งบโอ้โหงบ
เอาให้มันหล่อขนาดนี้
งบประมาณนี่คือจริงๆผมก็ไม่ได้มองถึงตัวเลขเลยนะ
ครับ
เรามีอะไรเราก็ทำทำไปเรื่อยๆอ่ะ
ครับ
อ่าเราคือไม่ได้จำเลยว่าทำไปเท่าไหร่แล้ว
ครับ ค่อยๆใส่ไปตามที่ให้มันสมบูรณ์ให้มันสวยตามความคิดเรา
ใช่ อ่าตามที่เราตามที่เราไหวแล้วก็ชิ้นนี้เราพอหาได้อย่างเงี้ยอ่าครับผมประมาณนั้นครับ
ครับ ฮะ ฮะ แล้วสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่เคยสัมผัสกับรถ สองจังหวะ สองร้อยห้าสิบซีซี
อ่าฝาก
คุณบีมีคำแนะนำยังไงไหมฮะ
ก็อย่าอย่าเพิ่งรีบท้อครับ
ฮะ
เพราะว่าตอนผมได้รถมาเนี่ยผมก็เอ้ยซื้อมาทำไมวะ
อ่า
อะไรประมาณเนี้ย
อ่า
รถใหม่ๆมันก็ดีอยู่แล้วอะไรประมาณเนี้ยแล้วเราก็เลยแบบแต่ว่าถ้าได้รถมาแล้วเราก็ต้องทำให้มันดีที่สุดอะครับ
อ่า อ่า ครับ ครับ
ครับผมพยายามปั้นใจเย็นๆครับเดี๋ยวก็มี
อ่า อ่า
คุยคุยทักมาคุยได้ถามได้ถามหรือไม่ก็ถามช่าง
ครับ อ่า
พี่คุณบิ๊กอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีความรู้แน่นอ่าเล่นอยู่
ครับผม ครับผม แล้วอันนี้คือคุณบีมีค่าวิชากับ ที แซด แล้วยังไงฝากช่องทางติดต่อหน่อยว่า
อ่า
สมมุติข้อมูลในการจะทำ ที แซด อาร์ สองร้อยห้าสิบ
ก็ Facebook ก็สุขชัยครับสุขชัยปานชนะอ่าก็ทักทายได้ครับแล้วก็คือยังไงก็นั่นแหละทักผมมาเลย <laughs> ในเพจก็ได้หรืออะไรก็ได้
ครับเพราะ เพราะถือว่าได้ศึกษามีค่าวิชามาแล้วพอสมควรครับ
อ่าใช่ ใช่ใช่ถามได้ถามได้
ครับผมครับก็เอาเป็นว่าเพื่อนๆที่สนใจอยากจะทำรถ สองจังหวะ สองร้อยห้าสิบซีซี ทีแซดอาร์
ครับ
สองร้อยห้าสิบ นะครับทักมาถามคุณบีได้นะครับ
ครับ ได้ครับได้ได้
วันนี้ขอบคุณคุณบีมากครับผม
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ <chuckles>